สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการมาตรวิทยา ท่านวิทยากร ท่านผู้เข้าร่วมประชุม เนื่องจากผมมีเวลาประมาณสัก 15 นาที ก็จะรวบรัดเนื่องจากว่า มีประเด็น ที่จะคุยด้วย อยู่ หลายประเด็นทีเดียว วันนี้เนี่ยถ้าจะพูดว่าความพยายามที่ ประเทศไทยเราใช้ NQI Ecosystem ที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้ เศรษฐกิจและสังคมของประเทศการพัฒนา ดีขึ้นเป็นลำดับนั้นเนี่ยก็เป็นข้อเท็จจริงที่ พูดได้ว่าประเทศไทยเราแข็งขันเรื่องนี้พอสมควร เพราะฉะนั้นผมจะพูดสองประเด็นครับ ประเด็นแรกคือ ความพยายาม ของ รัฐบาลความพยายามของหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็น academic หรือจะเป็นภาคธุรกิจก็ตามที่จะขับเคลื่อน เศรษฐกิจ และสังคมโดยใช้ National Quality Infrastructure ของเราเนี่ยผมคิดว่าเราทำกันมานาน แต่เราก็ทราบปัญหาดีอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในประเด็นที่สองผมก็ จะพูดถึงเรื่องว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราจะขยับเขยื้อนให้มันดีขึ้น เราควรจะต้อง ไปจับ จุดไหนเพิ่มเติม หรือเราพูดว่า NQI system ของเราขณะนี้เนี่ย มันอยู่เป็น S curve เป็น first S curve แล้ว ถ้ามีทั้ง disruption เยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะ digital transformation เราจะขยับขึ้นมาเป็น second S curve ได้ไหม ในต่างประเทศเขาก็ทำกันค่อนข้างเยอะแล้ว ก็จะมาแชร์ ข้อคิดเห็น บางประเด็นนะครับ ก็ ในหน้าถัดไปเนี่ยนะครับ เราทราบกันดีนะครับว่า ประเทศไหนก็ตามที่มีระบบ National Quality Infrastructure Ecosystem ที่ดี มันก็มีผลกระทบชัดเจนมาก กับ สองเรื่องแต่แยกเป็นเศรษฐกิจแล้วก็สังคม แน่นอน international trade อันนี้ชัดเจนมากนะครับ เพราะว่าของไม่ดีก็ขายข้างนอกไม่ได้ global market ทำไมของ OTOP ไปไม่ค่อยได้ ทำไมของที่มีคุณภาพตามมาตรฐานไปได้ export oriented industry เรามี foreign direct investment ค่อนข้างเยอะนะครับในประเทศไทย เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมที่จะส่ง product ออกไปข้างนอก ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จำเป็นจะต้องมีมาตรฐาน แน่นอนเกิดการสร้างงานเยอะแยะไปหมด เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยี เกิดการ แลกเปลี่ยน ความรู้ในทั้งเรื่อง innovation เรื่องเทคโนโลยี เรื่องกระบวนการผลิต แล้วก็มาตรฐานต่างๆ ซึ่งอัปเดตตัวมันเองตลอดทั่วโลก investment inflow ชัดเจนนะครับ การลงทุนจากต่างประเทศ หลายประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทย เพราะว่าเรามี NQI system ที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพ เรามีความสามารถในการแข่งขันด้าน products แต่เราก็สามารถทำให้ดีขึ้นกว่านี้ได้นะครับ แต่เราก็มีระดับหนึ่ง แน่นอนครับเรามีความเชี่ยวชาญ เรามีแหล่งทรัพยากรต่างๆ ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ที่ implement เรื่อง NQI system สามารถเข้าถึงได้ เขาคุยกันเยอะเรื่อง entrepreneurship และ innovation NQI system ที่ดีก็จะไปเอื้ออำนวยให้เกิด entrepreneurship ใหม่ๆ แล้วก็ innovation ที่ก็ไปสร้าง loop ของ international trade global market new market ในตลาดโลกได้ อันนี้มีผลกระทบสำคัญมาก แต่เป็นคลื่นลูกหลังๆที่เข้ามาทำให้เศรษฐกิจเรานั้นเนี่ย ผิดรูปผิดแบบออกไปไม่ใช่แบบเป็น FDI เป็น Foreign Direct Investment แบบธรรมดา แต่เป็นการ create นักรบเศรษฐกิจขึ้นในประเทศ ผ่านกระบวนการที่เรามีโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพ แน่นอนเรามี quality of life มันมี social welfare ที่ดี healthcare ยา วัคซีน ความเป็นมาตรฐาน social safety ต่างๆ product ที่เราสามารถเข้ามาใช้ในครัวเรือน แล้วก็มีคุณภาพ มี productive population แล้วก็ social well-being ซึ่งอันนี้ชัดเจนคงไม่มีใครปฏิเสธ ถ้าเราจะทำให้ ระบบ ecosystem ของ NQI ดีขึ้น แล้วก็ปรับตัวเข้าสู่ ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว แล้วก็สูงแบบนี้เนี่ย Impact แบบนี้ยังคงอยู่ไหม หรือเปลี่ยนรูปแบบยังไง ก็เดี๋ยวเราคุยกันนะครับ ในหน้าถัดไปเนี่ย ถามว่าความพยายามของประเทศไทยแล้วกันนะครับ ผมจะสรุปสัก 7-8 ข้อ ที่พยายามที่จะขับเคลื่อน สภาพเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งทำมาหลายรุ่นหลายมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจหลายหลายฉบับ ก็ทุกฉบับก็คุยถึงเรื่อง NQI Ecosystem นี่คือเหตุผลว่าเราทำไม พัฒนา Quality Infrastructure Institution หรือสถาบันว่าด้วย คุณภาพโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพ โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็มาตรวิทยาก็เป็นหนึ่งในสถาบันนั้น ก็ยังมีสถาบันอื่น ๆ ที่เกิดตามพรบต่างๆ แล้วก็เกิดในวาระ ต่างๆกัน อันนี้คือปัญหาของเราที่บางครั้งการบูรณาการอาจจะต้องปรับปรุงขึ้น แต่เรามีเสาหลักของโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพพอสมควร มันก็ก่อให้เกิด metrology ซึ่งแน่นอนมาตรวิทยาทำเกิด testing calibration certification แล้วก็เราก็ comply ตาม international standard มาตรฐานที่โลกก็ต้องการ ได้ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ ในข้อแรกก็คือความพยายามนี้เนี่ยเราทำได้ดีพอสมควร ในหน้าถัดไปเนี่ย เรา implement quality standard แน่นอนเราไม่ได้เพิกเฉยกับมาตรฐานต่างๆ ที่ทางคุณภาพเรา implement มันพอสมควรก็มีตัวอย่างเยอะแยะไปหมดนะครับ อุตสาหกรรมก็ใช้ standard ตั้งเยอะแยะไปหมด แล้วก็มีการติดป้ายสินค้าทำนู่นทำนี่ ก็คิดว่าเราทำได้ดีพอสมควร อันที่สามเนี่ยเรา มีกลไก ของหน่วยงานในการสนับสนุนให้ SME เข้าสู่มาตรฐาน ที่เป็น standard นะครับ ก็เรียนว่า SME ในประเทศไทยเราเยอะนะครับ แล้วก็บาง SME ก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้าง แต่การขับเคลื่อน เพื่อที่จะ support ให้ SME นั้นเข้าสู่มาตรฐาน standard ตาม ecosystem ที่เรามีอยู่ก็มีความพยายามค่อนข้างสูง ในประเด็นของ international cooperation หรือ recognition เราก็มี standard เราเรียกกันเยอะแยะไปหมดนะครับ ที่เรา comply ตามนั้น ก็หมายความว่าเรารู้จัก โดย global เรารู้จักโดยต่างประเทศ สินค้าเรารู้จักผ่านจากมาตรฐานต่างๆ ที่เรา comply ตามนั้น ในหน้าถัดไปครับ Implementation ของ quality standard มันก็จะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานซึ่งเกิดขึ้นมา ใน กาละไม่เหมือนกันเวลาต่างกันมีกฎหมายไม่เหมือนกัน Thailand Science Park Regional Science Park ซึ่งเกิดมาหลายปีแล้ว ที่ไป implement quality standard หรือพยายามที่จะทำให้กระบวน School of Quality Standard นั้นเข้าสู่ระบบที่ เข้าสู่ ประชาชนเข้าสู่ภาคธุรกิจอุตสาหกรรมได้ Innovation Support Program ก็มีเยอะแยะไปหมด NIA ก็ทำ Research Grant หรือ ทุนวิจัยต่างๆ ก็สนับสนุนให้ไปเน้นเรื่องมาตรฐานต่างๆนะครับ ในข้อที่ 6 นี่สำคัญนะครับ คือ มีการ adopt หรือมีการนำเอา digitization technology เข้ามาอยู่ในระบบ NQI ecosystem เราคุยกันเยอะเรื่อง digital metrology วันนี้ก็เป็นหัวข้อของ digital metrology Digital Certification System Information Sharing การเข้าสู่ระบบ NQI Resources ต่างๆ การเข้าถึง การเข้าหา ฐานข้อมูลต่างๆ เราเอา ข้อมูลทางด้าน NQI System Ecosystem มาแชร์กัน หน่วยงานต่างๆ ซึ่งมีฐานข้อมูลมา transparency กัน เรามี แนวความคิดที่จะทำ Digital Metrology เพื่อความแม่นตรง แม่นยำประสิทธิภาพความรวดเร็ว แน่นอน Digital Certification System น่าจะล้ำหน้าไปพอสมควรแล้ว แต่เรายังทำได้มากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นความพยายามในการที่จะขับเคลื่อนเราก็ดำเนินการโดยทำ Digitalization พอสมควร ในหน้าถัดไปเนี่ย Quality Promotion and Awareness Campaign แน่นอนครับ เราสมัยหนึ่งเราก็พูด OTOP บางสมัยก็บอกห้ามพูด OTOP ก็ไม่เป็นไร ผมคิดว่าแคมเปญนี้มันทำให้ปลุกเร้าให้คนสร้างมาตรฐานไปกำกับ คุณภาพสินค้า แล้วก็ติดแบรนด์ซะให้มีความเชื่อมั่นมี accountability ประเทศไทยมีเยอะนะครับ ผมยกตัวอย่างบางตัวอย่างเท่านั้น หน่วยงาน institution ต่างๆ ที่ยกในข้อหนึ่งก็มีเยอะนะครับ ก็ยกตัวอย่างเท่านั้น ข้อที่ 8 เนี่ย ความร่วมมือกับ ภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ ก็ stakeholder ทางด้าน NQI System Collaboration เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทั้งจุดอ่อนจุดแข็งของระบบของประเทศเรานะครับ ความร่วมมือของเรา ถามว่า มันอยู่ใน value chain ของการผลิต product ที่มี standard ดีไหมก็ดี แต่ก็ได้ในระดับหนึ่ง ภาคเอกชนธุรกิจก็ใช้ที่พึ่งต่างประเทศบ้าง ใช้ที่พึ่งภาคเอกชนต่างประเทศบ้าง เพื่อที่จะทำให้ product ตัวเองได้มาตรฐาน บางครั้งก็ใช้ระบบในประเทศไทย บางครั้งก็ไม่ใช้ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับมันคือ availability ของ ecosystem ที่ยังอาจจะมี gap อยู่ เราก็คงจะต้อง ปรับผูกเสริมให้มันมีระบบซึ่งมี sustainability ในประเทศของเรา เพื่อให้ SME ผมเน้นเรื่อง SME พวก enterprise ต่างๆเขาก็มีที่พึ่งเขาอยู่แล้ว SME นั้นสามารถที่จะลดต้นทุนในการผลิต Product ที่มีมาตรฐานได้ในอนาคต อันนี้ประเทศไทยนี่ใช้ความพยายามนี้อยู่ แล้วก็ได้ผลระดับหนึ่ง ทีนี้ท่านจะมาคุยในหัวข้อถัดไปในหน้าถัดไปว่า แล้วถ้าเกิดเราจะทำให้มันดีขึ้นเพื่อให้ NQI ecosystem ของเรานั้น drive better socio-economic development เนี่ย ทุกคนยอมรับนะครับ อันที่หนึ่ง Regulatory framework ของเรานั้น ความที่เกิดกันมาไม่พร้อมกันพรบคนละเรื่อง แล้วก็โฮถือยึดติดกับสิ่งที่เราเรียกว่า vertical regulation framework เราจำเป็นต้องอัปเดตเพื่อให้ framework เหล่านั้นนี่ตามทัน ยุคสมัยที่มี emerging trend เยอะแยะมากเนี่ยเราตามทันกันพอสมควรหรือไม่อย่างไร เป็นข้อคิดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า ทุกคนไม่ได้ปรับปรุงระเบียบตัวเอง แต่เขาตามทันไหม international standard ออกมาเพื่อจะบีบบังคับทำให้สินค้าเราไม่สามารถไปมีสภาพการแข่งขันทางการตลาดในต่างประเทศได้ เพราะ standard ไม่ comply ด้วยประเด็นเล็กประเด็นน้อยเยอะแยะไปหมด ก็เราอัปเดต regulatory framework ยังไง เราอัปเดตเครื่องไม้เครื่องมือในการเทียบวัดกันยังไง เราจะต้อง coordinate among regulatory bodies อันนี้ผมอยากขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ มันจะต้องมีหน่วยงานที่จะต้องเชื่อมสมาน ให้ regulatory bodies นั้นสามารถที่จะเอื้อมหน่วยให้ หรือเป็นสะพานต่อเชื่อม ให้ผู้ใช้ประโยชน์ NQI ecosystem ของเราเดินผ่านไปสู่ excellency ของ product ได้หรือมาตรฐาน product ได้ โดยไม่ใช้ความลำบากมากมายนัก แต่ในปัจจุบันของเราก็ยังมีปมมีเงื่อนค่อนข้างจะเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นการ strengthening regulatory framework ไม่ว่าหน่วยงานใดก็ตาม ที่รับผิดชอบในระบบรัฐบาลในระบบธุรกิจเอกชน ผมคิดว่าอันนี้ต้องทำสิ่งที่เราจะได้ก็คือ emerging trend ต่างๆ เราตามทัน international trade เราสามารถที่จะสู้ได้กระโดดข้ามได้ compliance ตามกระบวนการต่างๆ ที่ การปฏิบัติตาม sector โอ้ sector เราเยอะแยะมากนะครับ เราส่งออกเยอะเราสร้าง product เยอะ sector เหล่านี้เนี่ยมีความละเอียดอ่อนของกระบวนการที่จะต้องปฏิบัติตามกฎนี่เยอะมาก บางที่ต้องไป 4 กระทรวง บางที่จะต้องทำเรื่องเยอะแยะหมด ปัญหานี้ยัง exist อยู่ในประเทศไทยเรา ถ้าเกิดว่าเรา สามารถทำให้ ระบบของเรามันเป็น school ที่ มีการต่อเชื่อมที่ชัดเจนก็จะดีขึ้นมากๆ ไม่ได้พูดไม่ได้บ่นแต่พูดถึงข้อเท็จจริง แล้วก็ถ้าจะทำให้ดีขึ้นมันจะดี มันก็จะทำให้ระบบเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพ ในหน้าถัดไปเนี่ยนะครับ บ่นกันพอสมควรว่า capacity building กับ skill development ทางด้าน NQI ecosystem เนี่ยของเราอาจจะยังไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่มี sustainability continuous training capacity building program สำหรับผู้เชี่ยวชาญทางด้าน NQI เนี่ยจำเป็นต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วต้องผลิตในประเทศได้มหาลัยต่างๆ ต้อง adopt หลักสูตรต่างๆ เพื่อที่จะ build a content ทางด้าน NQI เข้าไปในหลักสูตรต่างๆ แล้วก็ถ้าหลักสูตรเหล่านั้นเนี่ยในทางวิศวะในทางด้าน การพาณิชยศาสตร์ และอื่นๆเนี่ยเราก็จะ มีความสามารถในประเทศที่ดีขึ้น ทางด้านที่จะใช้คนเหล่านี้ มาบริหารจัดการทางด้านคุณภาพ ทางด้านมาตรวิทยา ทางด้านการสอบเทียบเทียบวัด แล้วก็การทำ certification ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญ แล้วก็ specialized course แล้วก็ certification program จะต้องมีเยอะมากเมื่อหมายความว่าคนที่จะ reskill upskill ตัวเองควรจะ ต้องมีช่องทางเดิน ไม่รู้เรื่องนี้ถ้าก็จะพูดถึง digital transformation ของ NQI system methodology หรือวิธีการที่ต้องใช้ digitization เราจะเดินไปที่ไหน เราจะต้องไปเรียนที่ไหน เราต้องไปอบรมที่ไหน ผมคิดว่า มีแต่มันก็มีน้อยเกินไปก็ผมคิดว่านี่ต้องเพิ่ม capacity ตัวนี้ ในหน้าถัดไปครับ เรา สามารถทำให้ NQI ecosystem ในประเทศไทยของเราเนี่ย ดีขึ้นมาก ๆ ถ้าเราเน้นงานวิจัยและการพัฒนา แล้วก็เน้น innovation ในระบบ NQI ecosystem นะครับ การลงทุนใน R&D activity ที่เกี่ยวข้องกับมาตรวิทยาเราทำพอหรือยัง เราสามารถที่จะปรับให้มาตรฐานคุณภาพ ดีขึ้นไหม เทคนิคมันมีความก้าวหน้าทัดเทียมกับประเทศรอบๆในอาเซียนเราพอไหวอยู่แล้ว ในเอเชียเป็นยังไง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บางเรื่องบางราวที่ innovation ที่อุตสาหกรรมเขาต้องการ เนื่องจากอุตสาหกรรมต้องไปแข่งขันในตลาดโลก เราเองยังตามไม่ค่อยทันนั้นทำยังไงที่ R&D และ innovation เหล่านี้ ที่มีหน่วยงานเฉพาะไม่ว่าจะสกสวไม่ว่าจะ PMU ต่างๆ จะต้องผลักดันให้มีแง่มุมของการที่จะยกระดับ การลงทุนทางด้านที่จะทำ R&D activity เพื่อนำไปยกหรือสนับสนุนทางด้านมาตรวิทยา หรือกระบวนการ NQI ecosystem ในประเทศ อันนี้สำคัญนะครับ การร่วมมือความร่วมมือระหว่าง NQI body ซึ่งเมื่อกี้พูดแล้วว่า NQI body มีอะไรบ้าง มีทั้งหลายขั้นตอนใน value chain ของเขา Research Organization วันนี้ก็มานั่งกันหลายคนนะครับ แล้วก็ภาคอุตสาหกรรม ซึ่งไม่รู้มานั่งฟังกันหรือเปล่า เราต้อง promote innovation ซึ่งไป relate กับสิ่งใหม่ ๆ ที่เป็นนวัต นวัตกรรม ของระบบ MQI ได้ เราต้องพัฒนา solution หรือคำตอบ ซึ่งเมื่อมีโจทย์ใหม่ๆโผล่ขึ้นมา ไม่ว่าจะโผล่มาในแง่ academic วิชาการ หรือโผล่มาในแง่ของ อุตสาหกรรมต้องการโผล่มาในแง่ของ disruption หรือโผล่มาในแง่อื่นๆเนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะไป cope หรือไปแก้ปัญหาหรือ get solution ได้จากระบบ NQI ecosystem หรือไม่ถามตัวเองนะครับ ก็คิดว่าคงจะต้องมีการโปรโมทเรื่องนี้ อันที่ 4 ครับในหน้าถัดไป เราคงต้องเพิ่มเรื่อง international recognition กับ market access ผมทำสมัยก่อนอยู่ เป็นประธานบอร์ด NIA เนี่ยเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการ accelerate startup ต่างๆ New Economic Warrior แต่ปัญหาก็คือไปชนอยู่ที่ market access ซึ่ง อาจจะต้องลงทุนเยอะ หน่วยเล็กๆ ก็คงทำไม่ได้ ภาพรวมตรงกลางเนี่ย มันจะต้องมี engagement กับ international agreement ที่สามารถจะเป็นสะพานเดินให้ Thai products Thai startups Thai SME เข้าสู่ market ได้ หรือมีทางเดินเข้าสู่ market ได้ บนมาตรฐานที่เรามีอยู่ในประเทศหรือมาตรฐานต่างประเทศที่เขากำหนดขึ้นมา ผมคิดว่าตัวนี้สำคัญนะครับ โปรโมท หน่วยงานที่เป็น accreditation แล้วก็ testing lab ต่างๆ ให้ต่างชาติเขารู้ว่าเรามีอะไรบ้างตรงไหนอย่างไรนี่ต้องชัดมาก แล้วไม่ใช่มีอย่างต้องเราต้องคล้ายๆกับเป็น mutual acceptance กันด้วยว่าเออคนนี้ก็ทำได้มาตรฐานของฉันมาตรฐานเยอรมันนะ ซึ่ง มาตรวิทยาก็ทำเยอะนะครับ ก็อยากให้ body ต่างๆ ซึ่งลองในระดับชั้นของ division of labor บน system value chain เนี่ยสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ด้วย ในหน้าถัดไปครับ วันนี้เป็นประเด็นเรื่องดิจิทัลที่กำลังจะคุยกัน ผมอยากเน้นเรื่อง Digital Transformation เพราะมันเข้ามาอยู่ในยุคซึ่งผมคิดว่า Digital Platform ใน NQI เนี่ยจำเป็นจะต้องมีเป็นปึกและเป็นแผ่น คุยอย่างเดียวไม่ได้ Information sharing แล้วก็ collaboration เนี่ย virtual platform ซึ่งลิงก์เอา body ทั้งหมดในระบบ NQI systems database ต่างๆ ฐานข้อมูล ต่างๆ วิธีการ แล้วก็กระบวนการ ต้องแชร์ออกไปแบบ very transparent ตรงเนี้ยผม มีความจำเป็นจะต้องทำนะครับ stakeholder จะต้องไม่ต้องเดินทักทักทักนั่งแท็กซี่ไปที่ประตูนั้นประตูนี้ no you จะต้อง develop platform ที่มี information sharing ที่ชัดเจน แล้วก็สามารถที่จะทำ easy access accessibility ต้องสูงมาก ๆ แล้วก็มีความคล่องตัวนะครับ รัฐบาลที่ให้ทุนครับ ท่านจะต้องลงทุนกับประเทศเรา ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยี ใช้เครื่องไม้เครื่องมือบนดิจิทัลแพลตฟอร์ม เข้ามาปรับปรุงปรับแต่งให้ความถูกต้องแม่นยำประสิทธิภาพ แล้วก็ transparency ในมาตรวิทยาใน quality control ใน certification process ต่างๆเนี่ยใช้แพลตฟอร์มนี้ให้ได้มิฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่ลงทุนมันก็จะกลายเป็นค่อนๆเลื้อยค่อยๆคลาน การขึ้นไปที่ระดับ second S curve บน NQI ecosystem คงจะยากและช้า เนื่องจากเทรนด์ที่มี emerge ขึ้นมาบน new product innovation product ต่างๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตอที่เราสะดุดล้มอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าเขาจะขวางเราเขาก็จะเอาตัวนั้นตัวนี้มาขวาง และเราเองก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากให้เขามาดำเนินการให้เรา ซึ่งแน่นอนต้นทุนการผลิตก็จะสูงขึ้น ความแข่งขันในตลาดก็จะแย่ เราก็เป็นของเราอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจำเป็นต้องจับข้อนี้ วันนี้ก็คงจะคุยกันเยอะในเรื่องดิจิทัลบน NQI ecosystem ในหน้าถัดไปครับ ผมคิดว่าเราทำกันแล้วในเรื่อง industry collaboration แต่คงต้องทำให้มันแน่นแฟ้นแน่นกว่านี้ collaboration บน NQI institution กับ industry ผมเน้น 2 โดเมนนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่า industry เป็นโจทย์ครับ NQI institution เป็น solution แต่เนี้ยโจทย์กับผู้ตอบโจทย์เนี่ยบางทีก็ทำหน้าที่ไม่ค่อยสมัติสนิทสมานฉันท์กันเท่าไหร่ เพื่อที่จะ address sector specific challenge มี challenge เยอะมากในยุคนี้ และเป็น challenge ใหม่ๆ challenge บางทีเนี่ยจำเป็นจะต้องตอบเร็ว แต่เขาไม่มาถามเราเราก็ไปถามต่างประเทศ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนต้นทุนการผลิตของ Product ก็จะสูงขึ้น เราก็จะกินของแพงไปเรื่อยๆ relevant quality standard ต่างๆ ซึ่งแน่นอนงอกเงยขึ้นมาบนพารามิเตอร์ต่างๆ เยอะแยะไปหมด ท่านก็ทราบดี เพราะฉะนั้นการดูโจทย์ การดูโจทย์ใหม่ มุมใหม่ใหม่ของ standard ต่างๆ หรือพารามิเตอร์ต่างๆ ใน standard เราจำเป็นต้องรับหรือ adopt เข้าไป make solution ให้ได้ Encourage industry to participate เพื่อต้องการ feedback ครับ NQI development and implementation คือคุณ develop ฐานอย่างไรก็ตาม ถ้าจะเอาไปใช้ประโยชน์ implement ให้ดีและมีประสิทธิภาพ คุณต้อง promote best practice ต่างๆ แล้วก็ทำให้เกิด NQI initiative ซึ่งมาจากผู้ใช้หรือพวก implementer ต่างๆ มิฉะนั้นเราก็จะล่องลอยไปตามทฤษฎีและวิชาการที่เราร่ำเรียนมา แต่มันเอาไปใช้ในระบบชีวิตจริงไม่ค่อยได้ หรือไม่ค่อยสอดประสาน แล้วเสียบปลั๊กเข้ากับระบบได้นอกจากคุณต้องทำ closer industry collaboration between NQI institution กับ หน้าถัดไปครับ ญี่ปุ่นในสหรัฐอเมริกาในเยอรมันในยุโรปทั้งหลายนี่ และ protection เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตประจำวันของประชาชนนะครับ ถามว่าประเทศไทยเราเนี่ยใหญ่ไหมนะครับ ไปซื้อรถแล้วโดนเขาเอารถอะไรก็ไม่รู้มาขายแล้วมีปัญหาต้องไปนั่งทุบรถกันหน้าที่ขายรถเนี่ยมันก็เคยเจอกันแล้ว หรือ Product ประเภทต่างๆที่เป็นสิทธิ์ของ consumer เนี่ยแล้วเขาไม่ได้ตามนั้น ประเทศไทยยังมีเรื่องแบบนี้เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถึงเวลาสักทีครับว่าที่ consumer awareness and protection จะต้องแข็งแรงกว่านี้นะครับ awareness program นะครับเราต้อง educate ว่าสิทธิ เราต้องให้ความรู้ของ consumer ว่าสิทธิต่างๆproduct นี้มันมี quality standard นะ มี safety regulation มันอยู่นะ ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะต้อง feedback กลับไปให้กับผู้ผลิต ประเทศไทยเรายังด้อยเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ เราคล้ายๆกับว่าขมขื่นกลมกลืนกับสิ่งที่เรามีไม่ใช่ ประโยชน์ของการ feedback ของ consumer มันคือความก้าวหน้าของการผลิต product แล้วไปกระตุ้นให้ระบบ NQI system มีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าระบบมันเป็น chain ของมัน establish mechanism ที่จะให้เขา feedback นะครับ เราก็จะได้ address เกี่ยวข้องกับประเด็นว่า อันนี้มันอาจจะดีขึ้นนะ อันนี้มันควรจะต้องทนแดดทนฝนมากกว่านี้นะ อันนี้ทำไมตอนโฆษณาก็ดีแต่พอตากแดดอยู่ประมาณอาทิตย์เดียวไปหมดแล้ว อะไรทำนองนี้นะ enhance monitoring and enforcement measure ก็คือจะต้องมี protection ของ consumer แล้วถ้าเกิดมีการติดตามมีการฟ้องร้องเรียนเนี่ยเราต้อง enforce วิธีการหรือระบบเพื่อให้เขาได้รับสิทธิ์เหล่านั้นอย่างชัดเจนเพื่อเป็นการไม่ใช่เอาเปรียบผู้ผลิต แต่เป็นการปรับปรุงให้ผู้ผลิตความมากขึ้นนะครับ ผมในหน้าถัดไปคงไม่มีละผม address ในประมาณ 10-20 นาทีตรงนี้เพื่อให้เรามีข้อคิดว่าเราจะต้องทำข้อประเด็นอะไรบ้างนะครับ ครับผมมีแค่นี้ครับ